อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบรายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาสอนการแปลผลความดันโลหิตด้วยตนเองนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนมีเครื่องวัดความดันที่บ้านนะครับ วัดเสร็จแล้วนะครับโอ้โหมีหลายค่าเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าค่าไหนเป็นค่าอะไรบ้างนะครับ หลายคนก็คอมเมนต์มาว่าเอ๊ะอาจารย์ครับมีค่านี้ค่านี้อันไหนเป็นค่าความดันอันไหนเป็นค่าอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจัดให้นะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะสอนนะครับว่าการแปลผลความดันโลหิตเนี่ยมันแปลกันยังไงนะครับ ว่าเท่าไหร่ปกติเท่าไหร่ถึงสูงนะครับ และค่าที่บอกในเครื่องเนี่ยมันมีค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ ก่อนอื่นสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปหมอหมีสอนนะครับ วิธีการวัดความดันโลหิตด้วยตนเองที่บ้านให้ถูกต้องและแม่นยำนะครับ ให้คลิกไปฟังกันก่อนเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่าหลายคนยังวัดกันผิดวิธีนะครับทำให้ได้ค่าออกมาไม่ถูกต้องนะครับ แนะนำว่าให้ฟังคลิปนู้นก่อนนะครับ เพื่อให้วัดให้ได้ค่าที่ถูกต้องก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าวิธีการแปลผลเนี่ยมันแปลกันยังไงครับค่าความดันโลหิตก็จะมีอยู่สองค่าด้วยกันนะครับ คือค่าซิสโตลิกแล้วก็ค่าไดแอสโตลิกนะครับ หรือในภาษาไทยที่เรียกกันง่ายๆ คือตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับอ่าแต่สำหรับในเครื่องนะครับที่วัดความดันนะครับ ก็จะมีค่าตัวบนตัวล่างแล้วก็จะมีอีกเลขหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ เลขตัวนั้นคืออัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ว่าเต้นกี่ครั้งต่อนาทีนะครับอ่าอันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับความดันนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับชีพจรของเราหัวใจของเราว่าเต้นกี่ครั้งต่อนาทีนะครับ ถ้าในการแปลผลในเรื่องของความดันในค่านี้ไม่ต้องเอานำมาคิดนะครับ ให้เราดูแค่สองค่าแรกนะครับ คือตัวบนแล้วก็ตัวล่างที่ชื่อว่า systolic แล้วก็ diastolic ครับสำหรับตัวบนนะครับ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่าค่า systolic นะครับ เป็นค่าความดันขณะที่หัวใจบีบตัวนะครับ แล้วก็ในตัวล่างนะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า diastolic นะครับ เป็นค่าความดันขณะหัวใจคลายตัวครับ ซึ่งค่าความดันโลหิตที่ปกติสำหรับคนเรานะครับ คือตัวบนน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ และตัวล่างน้อยกว่า แปดสิบ นะครับอ่าต้องสองตัวนะครับ ทั้งสองค่านะครับ ทั้งตัวบนและก็ตัวล่างนะครับ น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ น้อยกว่า แปดสิบ อันนี้จะถือว่าเป็นความดันที่ปกตินะครับต่อมาสำหรับการวินิจฉัยนะครับว่าเป็นความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันคือการวัดที่บ้านแล้วก็วัดที่โรงพยาบาลนะครับสำหรับการวัดที่โรงพยาบาลนะครับ ใครที่มีความดันโลหิตนะครับมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะครับอาจจะตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ จะถือว่าคุณเนี่ยมีความดันโลหิตที่สูงแล้วนะครับ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็รับประทานยาหรือว่าปรับการรับประทานอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะครับสำหรับการวัดที่บ้านนะครับ ใครที่มีความดันมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า นะครับอ่าตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวบนเกิน หนึ่งร้อย สามสิบห้า ตัวล่างเกิน แปดสิบห้า นี่ก็ถือว่าความดันโลหิตของคุณสูงจำเป็นที่จะต้องมาปรึกษาแพทย์แล้วนะครับ เพราะว่าการวัดที่บ้านนะครับ ความดันจะต่ำกว่าโรงพยาบาลประมาณ ห้า มิลลิเมตรประหลอดนั่นเองนะครับ ดังนั้นค่าจึงต่างกันประมาณ ห้า มิลลิเมตรประหลอดครับเป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยนะครับในการแปลผลความดันโลหิตนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไปท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับสำหรับการวัดความดันจะมีอยู่สองค่านะครับ ตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับสำหรับในเครื่องนะครับไอตัวค่าที่สามไม่ต้องนำมาดูนะครับ อันนั้นเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับอ่าสำหรับค่าที่ปกตินะครับ คนที่ปกติความดันควรจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะครับ ความดันที่สูงก็จะมีอยู่สองอย่าง คือวัดที่โรงพยาบาลแล้วก็วัดที่บ้านนะครับ ถ้าวัดที่โรงพยาบาลเอาความดันมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ จะถือว่าคุณความดันสูงนะครับ ส่วนการวัดที่บ้านคือเอามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า ก็จะถือว่าคุณความดันสูงนะครับอ่าลองไปวัดความดันตัวเองดูครับ แล้วก็จดมาดูนะครับว่าตนเองเนี่ยความดันเท่าไหร่นะครับ จะได้ถ้าใครความดันสูงจะได้รีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อนำยามารับประทาน แล้วก็ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารต่อไปนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย